สวัสดีครับวันนี้หยิบเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเปิ่นนั่งเสือนะครับ วัดบางพระนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับผม จัดสร้างปี 2535 นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ดูสีผิวนะครับ สวยๆแนะนำแล้วก็ปล่อยแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับผมบูชานะครับผมในราคา 250 บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับลักษณะ ผิวพระผิวพรรณนะครับ แล้วก็ ความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับผม นี่ครับผม
ไม่คือค่าย
ลักษณะเหรียญนะครับผม หลวงพ่อเปิ่นนะครับนั่งเต็มองค์อยู่บนเสือนะครับผม นะครับ สวยมากนะครับดูสีผิวนะครับ ยังสวยๆอยู่นะครับ หน้าท่านจะอมยิ้มนิดๆนะครับอมยิ้มนิดๆมีเส้นหน้าผากนะครับ ดูจีวรคมนะครับ คมสวยนะครับ เสือนะครับดูการแกะเสือนะครับ แกะได้สวยมากนะครับเหมือนมีชีวิตเลยนะครับเสือนะครับ นี่ครับ เส้นสายมีเส้นสายติดนะครับดวงตาคมนะครับ ตาคมมีเขี้ยวนะครับมีเล็บ นะครับ ติดหมดนะครับแกะพิมพ์ได้ติดหมดนะครับสวยๆนะครับองค์นี้นะครับ เอา250 บาทนะครับรวมส่งนะครับถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับนี่ครับด้านล่างเขียน วัดบางพระนะครับ เขียนวัดบางพระเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดู ตัวหนังสือนะครับคมๆนะครับ นี่ครับ คมมากนะครับ ข้างบนก็เขียนชื่อนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับตัวหนังสือ ดูลายกระหนกคมนะครับลายกระหนกติดคมนะครับผิวพรรณพระนะครับผิวพรรณเหรียญนะครับ ยังไม่เปิดนะครับผิวยังไม่เปิด ยังสวยๆนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเขียนนะครับข้างบนครับ16 เมษายนนะครับปี 2535 นะครับ เหรียญนี้นะครับออกปี 35 นะครับรูปพื้นเหรียญนะครับมีเส้นสายฝนวิ่งสาดนะครับ คมๆนะครับเส้นเสี้ยนคมๆนะครับ รองลงมาก็เขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษ นี่ครับ คมมากนะครับ แล้วก็อักขระยันต์นะครับ ตัวหนังสือยันนะครับคมนะครับ พื้นเหรียญแน่นตึงนะครับรับประกันแท้ให้นะครับเอา250รวมส่งนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับดูผิวนะครับ ผิวสวยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับออกที่วัดลำพระนะครับ หลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกนะครับผมนี่ครับ เขียนว่าที่ระลึกในงาน วางศิลาฤกษ์นะครับในงานวางศิลาฤกษ์อุโบสถ วัดลำพระ นะครับ อำเภอสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับออกที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญนี้นะครับหลวงพ่อเปิ่นร่วมปลุกเสกนะครับพุทธคุณก็พูดถึงเรื่องหลวงพ่อเปิ่นนะครับก็ คงกระพันชาตรีนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภนะครับผมค้าขายแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับหรือ add ID Line มาก็ได้นะครับผม เอา250 บาทรวมส่ง พระแท้หลักร้อยนะครับพุทธคุณหลักล้านนะครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับเนี่ยลักษณะหูเหรียญนะครับมีรอยปิ้นนี้เนี่ย รอยปิ้น เหรียญนี้ เกือบ30 ปีนะครับปี35นะครับจัดสร้างปี35นะครับเกือบ30 ปีแล้วนะครับ ยังสวยๆอยู่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ เป็นขอบตัดนะครับ รับประกันแท้สวยๆนะครับคมๆนะครับพื้นเหรียญคมๆ ราคาแค่หลักร้อยนะครับเอาแค่250นะครับ ไปซื้อหน้าร้านแพงกว่านี้แน่นอนนะครับน่าจะขึ้น500กว่านะครับ น่าจะเลย500นะครับเหรียญ สวยๆแบบนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับนั่งเสือนะครับรุ่นพิเศษปี2535นะครับหลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกนะครับ ออกจังหวัดราชบุรีนะครับวัดลำพระนะครับ นั่งเสือ นี่ครับ สภาพสวยมากนะครับ ใครสนใจก็ inbox มานะครับหรือว่า add ID Line มาก็ได้นะครับถ้าผมตอบช้านะครับ พื้นเหรียญสวยคมเอาไปใส่กรอบบูชานะครับซื้อไปศึกษาซื้อไปบูชาได้นะครับเช่าไปได้นะครับผม รับประกันแท้ให้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ